สำหรับของลูกค้าบางคนอาจจะดึงขึ้นไปแล้วเหมือนกับว่าติดไม่ต้องตกใจนะครับ ตรงนี้เป็นมาตรฐานของเรื่องความปลอดภัยนะครับ การปรับตั้งอยู่ด้านหลังนะ สังเกตง่ายๆครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าดึงขึ้นไปแล้วมันติด นะไม่ได้สะดวกแบบนี้นะครับ ให้ใช้มือดึงตัวนี้ง่ายๆ ดึงเบาๆแค่นี้เองครับ ใช้มือดึงแค่นี้เองครับ มันก็จะขึ้นได้ง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็ตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้นพอเพียงพอเลยครับว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะปรับ ให้มันง่ายเลยอะครับ มันมีวิธีการดังนี้ก็คือให้ใช้ไขควงหัวแฉกแบบนี้นะครับ ทำการคลายเกลียว บริเวณที่อยู่ด้านล่างสุดตัวนี้ ทั้งสองฝั่ง ครับ การคลายเกลียวก็คือคลายให้มันหลวมขึ้นนะครับ จังหวะแบบนี้1 2ตัวนี้คลายไปแล้วนะครับมันถึงได้ขึ้นลงง่ายๆอย่างนี้ ของคุณแม่อาจจะแบบ ดึงขึ้นมา2 step แล้วติดเลย นะครับ ไม่ต้องตกใจนี่เป็นปกตินะครับ แล้วก็ทำการคลายเกลียวน็อต2ตัวนี้1 2 1 2นะครับ จากนั้นพลิกมาด้านหน้า มันจะมีน็อตอยู่ตรงกลางตัวนี้ อีก1ตัวเห็นไหมครับ ให้ทำการคลายเกลียวให้หลวมขึ้น นะฮะ อย่างนี้ การคลายเกลียวก็คือการหมุนทวนเขาเรียกทวนเข็มนาฬิกานะครับผม เสร็จแล้วพนักพิงศีรษะจะเคลื่อนลงได้อย่างอิสระมากขึ้น ถามว่าจำเป็นไหมนะครับ ก็จริงๆแล้วในการใช้งานปกติเราไม่ได้ จะต้องมานั่งปรับทุกวันนะครับ การตั้งค่ามาตรฐานจากโรงงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่บางครั้งอาจจะรู้สึกว่ามันดึงขึ้นดึงลงยากนะครับ ก็ให้แก้ไขตามที่แนะนำแบบนี้